สวัสดีครับผมผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับปู่ภูเขาครับ ปู่ภูเขาบอกว่าฟ้าวหาซื้อไว้เด้อ เราบอกผมครับ ฟ้าวไปหาซื้อไว้เลย มีเงินน่ะไปซื้อไว้บ่มีเงินก็ไปเซ็นไว้ ผมก็เลยถามว่าให้ผมไปซื้อตัวละเท่าไหร่ พันน่ะมันน้อย ซื้อตัวละห้าพันโลดว่าซั่น บ่มีก็เซ็นไว้แล้วบอกผมได้อันนี้คือบอกผมนะเพราะว่าเรากับผมนะ เป็นละเป็นญาติกันเนาะแล้วก็บอกสิกับผมนะแต่ว่าผมผมบอกแทนทุกคนฟังซื่อๆครับแต่เราบอกผมว่าให้ผมน่ะบ่มีเงินก็ไปเซ็นไว้เลยตัวละห้าพันน่ะไปซื้อไว้เลย จังได๋ก็ออก ผีมาบอกแล้วก็มาย้ำเด้ว่าตัวนี้มันจะออก ผีมาย้ำเลขให้ปู่ภูเขาครับ สามตัวตรงครับเม็ดเดียวเด้ ผีน่ะวงให้เลยเด้เม็ดเดียวครับแต่ในความฝันคือเลขสามตัวนี่คือมันมีหลายหางแต่ผีน่ะย้ำ ย้ำแล้วก็เถียงกันว่ามันจะออกตัวนี้ ผีมีหลายตัวครับมีหลายตนแต่ว่าผีทุกตัวทุกตนครับมารวมหัวกันว่ามันจะออกตัวนี้ คือผีเถียงกันครับเถียงกันว่ามันจะออกเลขตัวใดสุดท้ายเพิ่นก็เลยยินยอมให้มันออกตัวนี้ เราบอกว่าเราฝันตั้งแต่หลังจากที่เลขออกเลย ฝันสามคืนซ้อนนะครับฝันสามคืนซ้อนแต่ว่าตัวเลขนี้คือได้คืนสุดท้ายครับ คืนแรกเราบอกว่าเราฝันเห็นเมรุ ฝันเห็นเมรุแล้วกับฝันฝันเห็นผี ฝันได้ยินเสียงคนร้องไห้ครับอยู่ในเมรุคืนแรก คืนที่สอง แล้วกับฝัน ขนคิงลุกเลยฝันเห็นผี อยู่ในเมรุนี่แหละ ได้ยินเสียงของนี่แหละ ขนคิงลุกไปใส่เลยบัดนี้ ขนคิงลุกย่อยย่อยเลย คืนที่สองแล้วก็ฝันเหมือนลักษณะเหมือนเดิมครับ ฝันสั้นนะแต่ไม่ฝันไม่ได้ฝันยาวฝันสั้นๆแต่ว่าความรู้สึกในความฝันคือมันเหมือนมันนานเนาะมันเหมือนกับ ยะเลือกนะแบบความเย็นมันแบบเย็นยะเลือกนะบอกว่าถือครับ เราหูสึกว่าขนคิงลุกเลยทั้งสองคืนเลย คืนที่สามครับ เห็นผีป่ะนี่ เห็นผีมายืนอยู่หน้ากุฏิ หลายหลายต้นครับหลายต้นหลายตัวเลย ยังเยอะเลย ถ้าเบานับนะถ้านับนะเพิ่นว่าโอ้ย หาหกคนเหมือนเด้อแล้วว่าเป็นผีมายืนอยู่ ซึ่งบ่กล้าออกจากกุฏิเลยเด้เพิ่นว่า ถึงเป็นพาได้ถึงบ่ย้านได้แต่ก็บ่กล้าออกจากกุฏิเลยมันหลายแฮง เสียงดังดอกหูยังคักเลย แต่ว่า ได้ยินชัดเจนเลยพากันเว้าเรื่องตัวเลข ตัวเลขที่ผีครับหลายๆตนครับเพิ่นบอกกัน มันจะมีเลขนะครับมันจะมีเลขหกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์สาม หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า หกศูนย์เจ็ด นี่คือปู่ภูเขาได้ยินครับ ผมบอกว่า คือปู่ภูเขา ได้ยินเลขสามตัวหลายหางแต่ ผีทุกตัวครับรวมหัวกัน วงกลมให้ปู่ภูเขาแค่หางเดียวครับ จริงๆแล้วคือปู่ภูเขามันเห็นหลายหางก็จริงครับเนาะแต่ว่า เพิ่นบอกว่าเนี่ยตอนสุดท้ายคือเพิ่นพากันเถียงกันว่าเลขมันจะออกตัวใด ปู่เนี่ยคือเราได้ยินตอนแรกนะครับเด้อปู่เนี่ยคือเราได้ยินว่าผีเพิ่นบอกกันว่าเลขมันจะออกหกศูนย์หนึ่งเด้อแต่ว่าผีอีกตัวนึงบอกจะออกหกศูนย์สามเด้อผีอีกตัวนึงจะบอกว่าหกศูนย์สี่อีกตัวนึงออกหกศูนย์ห้าอีกตัวนึงออกหกศูนย์เจ็ดมันจะมีทั้งหมดห้าหางครับที่เราจำได้พอแล้ว หกศูนย์นี่คือเราจำได้แค่หกศูนย์เราจะบอกว่ามีหนึ่งมีสามมีสี่มีห้ามีเจ็ด ที่เราจำได้ครับ แต่ว่า ครับไข่ครับค่ามันจะเหมือนกับมีหกศูนย์แปดอีกตัวสุดท้ายที่เราจำมาผิดนะ เพราะว่าเหมือนเราได้ยินขับไข่ขับค่ามาเลย ถึงจะเป็นเลขหลายหางก็จริงครับแต่ผีวงให้แค่วงวงให้แค่ตัวเดียวนะครับ ทุกคนอย่าเพิ่งสรุปครับว่าเขาจะมาตัวเอกตัวไหนแต่ว่าผีเนี่ยคือเพิ่นเถียงกันว่า ของกูจะออกของกูจะออกของกูจะออกใช่นะความฝันนะ ผีนะบอกบ่สุภาพเลยเพิ่นก็บอกกูกูกูใช่นะของกูจะออกของกูจะออกกูจะออกนะเพิ่นก็พาเถียงกันมานี่ ปู่ภูเขาครับ เพิ่นก็เลยไล่หนี ไล่หนีให้ไปใกล้ๆนะ รำคาญดอกหู ปู่ภูเขาบ่อยากให้อยู่ตรงนี้ครับเพราะว่าเพิ่นสิหลับสินอนใช่นะ จู่ๆครับ ผีทุกตนครับเพิ่นก็เลยแบบประมาณว่า เศร้าเถียงกัน แล้วก็เลยบอกอย่างสักอย่างครับก็เลยมาบอกปู่ภูเขาว่า ตัวเลขมันจะออก คือเลข งุมงิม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 ใส่กันสุดท้ายทุกคนครับทุกตัวทุกตนครับผีทุกคนครับ รวมหัวกันพูดเสียงเดียวกันออกหมดทุกคนเลยครับพร้อมๆกันคือเลขหกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่งครับ ผีเป็นคนบอก พร้อมกันเรียงกันเลยคือเลขตัวเดียวคือหกศูนย์หนึ่ง ตอนแรกก็บอกว่าหกศูนย์หนึ่งจะออกหกศูนย์สาม หกศูนย์ห้า นะครับเนาะ หกศูนย์สี่ หกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปดใช่ไหม ทุกคนครับเพิ่นก็บอกว่าเลขหลายหางมันจะออก แต่สุดท้ายทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยก็คือหกศูนย์หนึ่งมันจะออก ทุกคนมาต้องตกใจครับว่าเลขมันหลายหางเพราะว่าผีน่ะหลายตัวนี่คือพูดเสียงเดียวกันหมดเลยว่ามันจะออกของข่อยออกของกู้ออกของกู้ใช่ไหมประมาณนั้นครับแต่สุดท้ายปู่ภูเขาบอกว่า ไล่หนีหมดเลย ไล่หนีหมดเลยรำคาญดอกหูสุดท้ายผีก็เลย รวมเสียงกันพูดเป็นเลขตัวเดียวกันหมดเลยก็คือหกศูนย์หนึ่ง ตัวแรกเลยครับ ตัวแรกเลย ผีก็บอกตัวแรกก็คือหกศูนย์หนึ่งแหละสุดท้ายผีก็บอกหกศูนย์หนึ่งครับ ปู่เราก็เลยมั่นใจเลยว่า ได้ยินเลขหลายตัวก็จริงแต่ว่าผีทุกตัวบอกว่าหกศูนย์หนึ่ง คืนแรกกับฝันเห็นผีฝันเห็นเมน ได้ยินเสียงหมาหอนเสียงคนห้อง คืนที่สองกับฝันเห็นผีเห็นคนห้องเห็นหมาหอน คืนที่สาม เห็นผีมายืนต่อหน้ากุฏิครับ ห้าหกตน ห้าหกตัวห้าหกคนเนี่ยแหละมันมา บัดพ่อเถียงกันแล้วเพิ่งกัสรุปเลขให้ปู่ภูเขาคือหกศูนย์หนึ่ง มีหกศูนย์หนึ่ง หกศูนย์สาม หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้า หกศูนย์เจ็ดแล้วก็หกศูนย์แปดเออเลขหลายหางครับ เลขหลายหางก็จริงแต่ว่าปู่ภูเขาแล้วก็เขียนให้ผมทุกหาง บอกผมทุกหางแต่แล้วก็วงกลมให้ผมตัวเดียวคือหกศูนย์หนึ่ง ผีจะตัวบอสเท่านั้นแหละครับ จะเฮาจะเชื่อผีบ่ล่ะ ผมก็บ่ค่อยเชื่อผีปานใดนะ เพราะว่า ปู่ภูเขาเราหายเนาะเราหายแล้วรำคาญครับว่าให้ไล่หนีหรือผีจะหลอกบ่ ผีมาตั๋วปู่ภูเขาบ่ตอนแรกว่า เลขของกูจอของกูจอ ตอนแรกบอกหลายหางครับแต่สุดท้ายก็วงกลมให้หางเดียวคือหกศูนย์หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกเนาะมีทั้งหมดตั้งหกหางมันครับ แล้วแต่คนจะเลือกนะครับเนาะ หกศูนย์หนึ่งไม่กับตรงกันกับหกศูนย์เจ็ดอีกนะ แต่หกศูนย์ห้ามันออกแล้วเด้ มานะหกศูนย์ห้ามันก็เคยออกละมันจะออกอีกอยู่บ่ โอ้ออกตัวเก่ามากกับแปลกแล้วครับ ต้องมาตามหาผีซุมนี้แล้วนะครับเนาะ ปู่มันก็บอกเล่นบอกหัวใช่ไหม แต่ว่าปู่มากบอกหกศูนย์หนึ่งปู่ก็มากก็ได้ครับแล้วก็บอกผมให้ซื้อให้ผมซื้อตัวละห้าพันก็หกศูนย์หนึ่งแหละไอ้ส่วนที่เหลือครับซื้อยี่สิบยี่สิบกับแล้วแต่ แต่หกศูนย์หนึ่งคือห้าพันคูณห้าพันเลยตัวเดียวเม็ดเดียวเลยห้าพัน หกศูนย์แปดก็งามเลย หกศูนย์แปดก็งามหกศูนย์เจ็ดก็งามหกศูนย์ห้าออกแล้วอาจจะซื้อน้อยหกศูนย์สี่ออกยากมาก แทบจะไม่ออกเลยครับมันจะมาอยู่บ้าง หกศูนย์สามมันก็ เคยออกเก้าศูนย์สามนะครับเนาะมันจะมาตัวเก่าอยู่บ่ ถ้าหากว่าทุกคนครับไม่ตัดเล่นก็ได้ครับแต่ว่าไปซื้อเลขสามตัวไว้ก็ได้ครับ ซื้อนิดหน่อยครับอย่าไปซื้อเยอะครับปู่ภูเขาเราบอกผมว่าซื้อหาซื้อซิปก็แล้วแต่ตัวที่ ไม่เน้นแต่ตัวที่เน้นก็คือหกศูนย์หนึ่งเราบอกผมหางเดียวไม่เดียวเลย ผมกับบ่มั่นใจได้ พากันเน้นหกศูนย์หนึ่งครับเพื่อเพื่อไปออก หกศูนย์สี่ หกศูนย์ห้าไปพอแห้งแล้วครับเนาะ <laughs> ก็แล้วแต่ชอบครับเป็นแค่แนวทางครับมันเป็นแค่ความฝันแต่ว่าฝันสามคืนซ้อนนะครับแต่ว่าคืนที่สามถึงได้เลขความฝันของปู่ภูเขาก็ลองพิจารณามันครับไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนแต่ก็อยากให้ทุกคนถูกเลขถูกหวยครับ ลุ้นไปด้วยกันครับสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกหกขอบคุณหลายสวัสดีครับ